สวัสดีค่ะทุกคน เคยสังเกตไหมว่า เวลาอากาศร้อนจัด หรือตอนที่เราวิ่งเล่นออกกำลังกาย ตัวเราจะเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ทำไมร่างกายถึงต้องผลิตเจ้าเหงื่อออกมาด้วยนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
เหตุผลหลักก็คือ ร่างกายของเรามีระบบควบคุมอุณหภูมิที่ยอดเยี่ยมครับ เหมือนมีเครื่องปรับอากาศในตัว และเหงื่อนี่แหละ คือตัวช่วยสำคัญในการระบายความร้อนครับ
เมื่ออุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้น ไม่ว่าจากอากาศภายนอกที่ร้อน หรือจากการเผาผลาญพลังงานตอนออกกำลังกาย สมองของเราจะส่งสัญญาณไปที่ต่อมเหงื่อทั่วร่างกาย
ต่อมเหงื่อก็จะผลิตของเหลวใส ๆ ที่เราเรียกว่าเหงื่อออกมาตามรูขุมขนทั่วผิวหนังของเราครับ เจ้าเหงื่อนี้ประกอบด้วยน้ำเป็นหลัก และมีเกลือแร่ปนอยู่เล็กน้อย
ทีนี้ความมหัศจรรย์ของมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาที่เหงื่อระเหยกลายเป็นไอออกจากผิวหนังของเรา มันจะพาความร้อนส่วนเกินจากร่างกายเราออกไปด้วย เหมือนกับการพัดไฟช่วยระบายอากาศร้อนๆออกไปนั่นเองค่ะ
เห็นไหมครับว่าร่างกายเราฉลาดขนาดไหน ครั้งหน้าถ้าเหงื่อออกก็รู้แล้วนะว่า ร่างกายกำลังพยายามช่วยให้เราเย็นลงอยู่ แล้วพบกันใหม่ในความลับทางวิทยาศาสตร์เรื่องต่อไปครับ